พี่แอบร้องไห้ไม่ให้ใครเห็นร้องไห้อยู่ใต้โฮเต็น น้องเพ็ญไม่น่าทำพี่ บอกหน่อยเพ็ญจ้า หากใครมานอนค้างที่นี่ เจอเห็นเมื่อตอนตีสี่ คนดีออกจากโฮเต็น พี่อยากจะถามสักคำได้ไหม คนนั้นน่ะเขาคือใคร สงสัยเจ้าของเซเว่น ที่ยืนผวา เห็นกับตานั่นคือน้องเพ็ญ หัวใจพี่แทบหยุดเต้น โทเพ่นหลอกพี่ทำไม อยู่อยู่ แอบพาชูมานอนทับที่ โฮเต็ลห้องนี้เคยนอนกับพี่ใช่ไหม เจอหนุ่มเซเว่น
พี่ไปยืนเฝ้ารถไว้หน่อย
น้องเพ็ญเจ้ามาเปลี่ยนใจ ดูสิช่างทำกันได้ ยังไม่ทันตายสวมเขา กลับมาร้องไห้อะไรอาวรณ์ เพ็ญจ้าไม่น่าตัดรอนพี่นอนช้ำเหลืองจะกล้า น้องเพ็ญคนสวย ขอให้รวยสมใจเถิดเจ้า เห็นภาพคืนนั้นแล้วเศร้า พี่อยากจะเผา
เปิดในวอลลุ่ม 40% นะครับ ในชุดเป็น 15 นิ้วจากค่าย EXAD AL นะครับ เสียงกลางเป็นของ Orion นะครับ เสียงกลางใช้ Power Amp จำนวน 2 ตัวนะครับ Power Amp เบอร์ 1000.4 นะครับ ขับ sub เป็น Taramps 5,000.1 นะครับ
กลับมา อะไรอาวรณ์เพ็ญจ้าไม่น่าตัดรอน
ดอก sub นั้นเป็นตู้ bandpass นะครับ เจาะลงพื้นนะครับ
พี่นอนช้ำเหลืองจะกล้า น้อง เป็นคนสวยขอให้รวยสมใจเถิดเจ้า เห็นภาพคืนนั้นแล้วเศร้า
ถ้าหลับตาฟังนี่นึกว่าเครื่องไฟเลยครับ
อยากจะเผา
ดังมากครับ
โอเต็ม
เสียงลมแรงนะครับ อาจจะรบกวนการฟังนะครับ
พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่ ฉันก็พลอยดีใจ ผ่านไปฉันยอมอดสู้ ที่แล้วมา ฉันผิดเต็มประตู ความดีที่เธอมีอยู่ ฉันเป็นผู้ทำลายเธอ ไม่คิดติดใจเห็นเธอไปดี รู้ว่าเธอเต็มที่ กล้ำกลืนฝืนทนเสมอ ฉันสิคน ไม่คำนึงใจเธอ ทำตัวแหลกเหลวจริง เกินใจที่เธอจะทน คนเลวได้แค่เพียงสบตา ไม่มีสิทธิ์ไขว่คว้า กลับมาเหมือนดังแต่ต้น กว่าจะรู้ทำแล้วก็สายเกินทน อยากทำความดีแก้ตน แต่เธอก็ไปไกลตา หมดหวังได้เธอนั้นคืนมาก่อน ฉันเหมือนคนตาบอด มองเธอไม่มีราคา เพชรหลุดมือ คิดจะไขว้มือขวา มองเห็นเขาควงต่อหน้า ยืนเช็ดน้ำตาตัวเอง หมดหวังได้เธอนั้นคืนมาก่อน ฉันเหมือนคนตาบอด มองเธอไม่มีราคา เพชรหลุดมือ คิดจะไขว้มือขวา มองเห็นเขาควงต่อหน้า ยืนเช็ดน้ำตาตัวเอง
โอเคนะครับ ก็อีกหนึ่งคันที่ น่าฟังมากเลยทีเดียวนะครับ เปิดใน volume ประมาณ 40% นะครับ ถอยไปในระยะประมาณ น่าจะ 200 เมตรนะครับ เสียงยังคมชัดมากๆครับ ไม่มีลานกว้างกว่านี้ให้เปิดนะครับ เพราะว่า ก็เกรงใจ ในเรื่องของ บ้านใกล้เรือนเคียงด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ 15 นิ้ว AL นะครับ ชุดนี้เบสนั้นจุกอกกันเลยทีเดียวนะครับ เฉพาะซับคู่เดียวนะครับ บอกเลยราคานะครับ 45,000 บาท ราคานั้นรุนแรงเช่นเดียวกัน ขับด้วย Power Amp 5,000.1 นะครับ Power Amp ตัวนี้ราคาก็เฉียดครึ่งแสนนะครับ ทำไมถึงต้องใช้ของแพงขนาดนี้ นะครับ มันตอบแทนกันไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ คันนี้ก็เล่นมา หลาย step แล้วครับ จนมาจบที่ EXAD นะก็ Orion นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจ งานติดตั้งคุณภาพแบบนี้นะครับ ต้อง Ks Sound ชลบุรีที่เดียวนะครับ รับรองได้เลยว่า จบทั้งเสียงนะครับ จบทั้งความสวยงาม นะครับ คันนี้ ติดตั้งไปแล้วประมาณ 2 ปีนะครับ เรามาดูงานที่ติดตั้งไปแล้ว 2 ปี ยังเนี้ยบสุดๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่จะดูเหมือนว่าเป็นงานเก่าเลยนะครับ ทั้งๆที่ติดตั้งไปประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ งานนั้นยังเนียบสนิท แบบนี้แหละครับที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงราคาแพงนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยครับ นานมากๆ แล้วก็ หนังเนี่ยไม่มีเด้งไม่มีพองเลยครับ กลับมายังเนียบนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ